คนเกิดวันอะไรที่ดวงชะตาท่านจะมีคนอุปถัมภ์มีคน support ชีวิตลำบากแค่ไหนก็ผ่านพ้นไปได้นะครับ เอาล่ะหลายท่านนะฮะก็จะสอบถามมาว่าหมอกฤษณ์ดวงชะตาเนี่ยเป็นอย่างไรทำไมช่วงนี้ลำบากเหลือเกินนะฮะไม่มีใครช่วยเหลือเลยไม่มีใคร support เลยแต่ขอให้รู้ว่าถ้าท่านเกิดในวันเหล่านี้นะครับดวงชะตาท่านในช่วงนี้จะมีคนอุปถัมภ์ครับ support ครับชีวิตลำบากลำบนแค่ไหนท่านก็จะผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ท่านใดที่ไม่ได้เกิดในวันเหล่านี้ก็ไม่ใช่ว่าท่านจะไม่มีคนอุปถัมภ์และ support หรือแย่นะครับไม่เกี่ยวแต่หมายความว่าคนเราเนี่ยประกอบด้วยวันเกิดคือวันอะไรจันทร์อังคารพุธนะครับเดือนเกิดเดือนอะไรปีเกิดปีอะไรเวลาเกิดเวลาอะไรและวันเกิด1 2 3 4 5อย่างเงี้ยนะฮะเกิดวันอะไรด้วยก็มี5ปัจจัยแต่อันนี้จะเป็น1ปัจจัยนะครับถ้าใครมีก็ถือว่าโชคดีไป1ปัจจัยแล้วนั่นเองนะครับเอาล่ะถ้าท่านพร้อมแล้วครับก่อนอื่นเลยฝากกดแชร์ครับท่านนะฮะแล้วก็ฝากกดถูกใจฝากกดติดตามนิดนึงนะครับแล้วก็ฝากอุดหนุนครับกำไล kritconfirm ของผมด้วยกำไลหนุนดวงชะตาของ kritconfirm นะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง12ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด11บทซึ่งคาถา11บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้ง4หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น11บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญ สามารถที่จะพิมพ์มาได้เลยนะฮะในคอมเมนต์ว่าสนใจหรือทักเข้ามาในข้อความทางเพจเรียบร้อยเลยนะฮะว่าสนใจจะบูชากำไลเรียกได้ว่าทั้งคอมเมนต์ว่าสนใจหรือทักข้อความมาผมจะตอบกลับไปหาท่านมีราคาพิเศษอย่างแน่นอนครับท่านใดที่เกิดวันดังต่อไปนี้ขอให้รู้เลยนะครับว่าชีวิตของท่านลำบากแค่ไหนท่านก็จะผ่านไปได้จะมีคนช่วยท่านมีคน support ในช่วงนี้อย่างแน่นอนนะครับนั่นคือท่านที่เกิดในวันที่1วันที่3วันที่5วันที่6วันที่11วันที่13วันที่15วันที่16วันที่19วันที่24วันที่26วันที่29และวันที่31นะครับต้องบอกว่าท่านที่เกิดวันดังต่อไปนี้นะครับชีวิตท่านในช่วงที่ผ่านมาท่านมีปัญหานะครับคือชอบโดนหักหลังโดนคนอื่นเอาเปรียบอยู่เรื่อยๆเลยคนเอาเปรียบนี่ไม่ใช่ใครอื่นฮะเป็นคนใกล้ชิดใกล้ตัวชีวิตของคุณที่ผ่านมาไม่ได้อะไรง่ายๆเลยครับต้องเหน็ดเหนื่อยอยู่ตลอดชีวิตเลยต้องพึ่งพาผู้อื่นอยู่เสมอเวลามีใครมาช่วยเนี่ยก็มักจะมาช่วยแบบหาผลประโยชน์โดนเอาเปรียบตลอดเวลาแต่ต้องบอกว่าในช่วงนี้กลับกันเลยฮะจะมีคนมาอุปถัมภ์ท่านด้วยความจริงใจมีคนมาช่วยเหลือท่านให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับปัญหาชีวิตของคุณที่ผ่านมานั้นเกิดจากคำพูดและการกระทำของตัวคุณเองทั้งนั้นเลยครับคือบางทีคุณเป็นคนจริงใจ ขวานผ่าซากซื่อตรงไม่คดไม่งอโกหกตอแหลไม่เป็นเพราะฉะนั้นหลายครั้งคุณจึงมีศัตรูจากความจริงใจของคุณนั่นเองจริงใจแต่ได้ศัตรูกลับมาเพราะเขาไม่เข้าใจคุณนั่นเองนะครับแต่ไม่เป็นไรครับสถานการณ์กำลังจะพลิกแล้วศัตรูหมู่มารกำลังจะแพ้ภัยอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะฮะคุณเองเป็นคนคิดมากวิตกกังวลมีเรื่องให้เครียดเยอะเรื่องเครียดเนี่ยมาจากคนใกล้ตัวคุณห่วงคนอื่นห่วงคนข้างหลังแต่ตอนนี้ปัญหาอุปสรรคของคุณทั้งหลายกำลังจะหมดสิ้นไปชีวิตทำอะไรก็มักจะมีอุปสรรคก่อนตลอดเลยนะฮะต้องล้มลุกคลุกคลานชีวิตเนี่ยพลิกผันโลดโผนไม่นิ่งเลยทีเดียวแต่ต้องบอกว่าในช่วงนี้คุณมีปัญหาอะไรท่านเองจะรอดพ้นจากอุปสรรคมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีคน support แต่ขออย่างเดียวครับให้ใจกล้าแล้วไปขอความช่วยเหลือพูดตรงๆแบบเจอหน้าไม่เอาทางโทรศัพท์แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในช่วงนี้พยายามเข้าหาผู้ใหญ่ดวงชะตาคุณจะดีมากๆและคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอน คอนเฟิร์มเลยนะครับแต่ว่าถ้าท่านอยากจะหาอะไรเป็นกำลังใจแล้วก็เสริมดวงชะตาของท่านให้ดีด้วยคาถา 11 บทนะครับแล้วก็อักขระ 12 ราศีแบบโรมันนะฮะที่จะหนุนดวงชะตาของท่านผมแนะนำเลยนะฮะกำไลkritconfirmของผมอันนี้เลยนะครับนี่ผมทำอย่างดีจริงๆนะถ้าไม่ดีจริงไม่ทำครับถ้าหนุนดวงไม่ได้ไม่ทำจริงๆเพราะฉะนั้นนะ12 ราศีที่สลักในนี้คุ้มดวงชะตาของท่านรวมถึงคาถา 11 บทที่ผมคัดสรรมาว่าดีที่สุดในบรรดาพระคาถาทั้งหมดเอาเฉพาะหัวใจเลยนะสลักติดกับแขนท่านเลยเวลารับเงินรับทองรับข้างที่ถนัดฮะเพราะฉะนั้นกำไลใส่ข้างที่ถนัดเวลาจ่ายออกจ่ายข้างที่ไม่ถนัดนี่แหละครับเป็นเคล็ดมงคลสำหรับท่านที่ใช้กำไลของผมนะครับ